ดราม่า แฟนบอลไม่ปลื้ม แมนยูวางแผนฉลองแชมป์ยูโรป้าลีกแค่บาร์บีคิว พอล เมอร์สัน ออกโรงวิจารณ์แผนฉลองแชมป์ยูโรป้าลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากคว้าแชมป์ได้ โดยมีรายงานว่าสโมสรเตรียมจัดแค่บาร์บีคิวที่สนามซ้อม แทนการจัดขบวนพาเหรดเหมือนทีมอื่น เมอร์สันมองว่า การไม่จัดพาเหรดถือเป็นการตัดแฟนบอลออก ทั้งที่แชมป์ไม่ได้มาง่ายๆ พร้อมระบุว่าควรฉลองให้สุด เพราะไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้แชมป์อีกอาโมริม ยอมรับอับอายต่ออันดับในพรีเมียร์ลีกรูเบน อาโมริม กุนซือปีศาจแดงยอมรับว่า อับอาย กับผลงานฤดูกาลนี้ หลังทีมชนะแค่ หก จาก ยี่สิบห้า นัด และแพ้ถึง สิบเจ็ด นัดในลีก พร้อมประกาศว่ายูโรปาลีกคือโอกาสสุดท้ายกู้ชื่อแมนยู แมนยูเจอปัญหาแนวรับก่อนชิงยูโรปาก่อนเกมสำคัญกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ มีนักเตะตัวหลักอย่างเลนี โยโร เดอ ลิกต์ และไอเดน เฮฟเว่น พลาดการซ้อม คาดว่าอาจพลาดลงเล่นในนัดชิง เอลราเผย ยูโรปาลีกคือ ทางรอดของฤดูกาลหายนะ ปาทริส เอลรามองว่าแชมป์ยูโรปาคือหนทางเดียวที่จะช่วยกู้ศรัทธาแฟนบอล พร้อมยก บรูโน่ แฟร์นันเดส เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมยังอยู่รอดจนถึงรอบชิง